ดีจัง อืม ออกมา ตอนประมาณตีหนึ่ง
แต่เขาไม่มีไข้ไงวันแรก
อะไรครับ แต่ว่ายังดีที่ลูกสาวยังไม่เป็นอะไรนะ พออุ้มจากเตียงอ่ะ วิ่งไปที่ เต คุณไรเตส่งมาพันดวงขอบคุณนะครับ เอ้าได้แล้วนี่วิ่งไปที่ ห้องน้ำ และ อยู่หน้าโถ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจพี่
ขอบคุณคุณอุไรเตโหแล้วนะมันยังหันหน้าออกมาแล้วก็อ้วกใส่ผม <laughs> น้องพีอะไรคะกระต่ายเหรอ
เอาไอ้ยาวเล่นนี่ไหม
ตอนตีหนึ่งลองคิดดูคิดดูคิดดูทุกคนนี่ and Elisa I miss my favorite family.
ไม่ชอบโถส้วม
So we complete the star party. Thank you. We achieve. อ่ะดูน้องพีน้องพี
บางคนอาจจะรู้สึกว่า
Elisa sent us two thousand four hundred star. น้องพีเป็นไงมั่งโลกอาการเป็นไงมั่ง
คือเราไปอื้อไงเวลาจะไปอ้วกมันก็
Already. Thank you Elisa. นะคุณอุไรเตขอบคุณนะคะ
ทิชชู่ที่
น้องที่ทำงานลูกก็ป่วยเป็น อาร์ เอส วี นะครับ เดี๋ยวดูไปแอบดูอัญญาดีกว่าฮิปโปอยู่ไหนฮิปโป yes จริงๆอัญญาก็เริ่มไอนิดนึงแล้ว บาวฮิปโปโป
ฮิปโปโป
ฮิปโปโปเทมัส
ฮิปโปโป
ฮิปดูสิ
อันไหนไหนจระไหนจระเข้เนี่ยหาจระเข้ให้นะพ่อหน่อย จระเข้อยู่ไหน
แพนด้า
แพนด้า
แพนด้าแพนด้า
หมีแพนด้าอยู่ไหนคะหมีแพนด้า
มีแพนด้า
จระเข้
ไอวามาเล่นกันมา
อ้าจระเข
เฮ้ยไหนถูกเหรอ
้ เอ๋อันนั้นให้พ่อเลือกให้พ่อเลือกนะหนูหยิบนะ
อืม
อะไรนะ
ฮาบาวเหรอ
ถูก
ไหนจระเข้อยู่ไหนคะโชว์หน่อย
ไหนจระเข้ให้พ่อดูสิไหนไหนจระเข้ให้พ่อเลือกอ่ะพ่อเลือกให้อัญญาหยิบ
โอ้ yes
เอามาให้นะพ่อค่ะหมีแพนด้าหยิบให้พ่อเลือกให้พ่อเลือก
เออ
ให้พ่อเลือกอ่ะพ่อเลือกสักตัวหนึ่งให้อัญญาให้อัญญาอ่าหมีหมีแพนด้าลูก
อ่ามีแพนด้า มีแพนด้าอยู่ไหนนะ โอ้อ่าเอากระต่ายนะกระต่ายกระต่ายอยู่ไหน
ไหนกระต่ายอยู่ไหนอัญญากระต่าย
โชว์ dog dog
ไหนบล็อกบล็อกอยู่ไหน
ไหนบล็อกบล็อกอยู่ไหนบล็อกบล็อก เอาเอาอันง่ายๆกันอ่ะกระต่ายอยู่ไหน
อยู่ไหนอะกระต่ายอยู่ไหนหยิบให้พ่อหน่อย
ฮะ
ไหนหยิบกระต่าย
เออแล้วหนูไปไหนของหนูเนี่ย
อ่ะ
ไหน
พี่แย่งไงเลิก กระต่ายให้พ่อหน่อย
หยิบกระต่ายให้พ่อก่อนไหนกระต่ายอยู่ไหนเดี๋ยวไอ้วาไอ้วาไอ้วา
เร็ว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 
งูอ่ะงูงูไหนงูงูงู
งูอยู่ไหนคะ snake
ใครหยิบก่อนชนะ
อ่าอัญญา
นี่เก่ง นี่
เก่ง
yes เอา
โอ๊ย ทำไมล่ะเราอะ
How about
ไหนอัญญาหายีราฟให้นะโบหน่อยยีราฟยีราฟ
คนสวยของพ่อ ยีราฟยีราฟ ใช่ไหมเก่งค่ะ
อ่ะเก็บ อ่ะไหนอันไหนอันไหนอีกอ่ะ
ไหน
มดอัญญามดมดอยู่ไหนมด
ไหนของพ่อชมหน่อย โอ้ยยีราฟจริงด้วย
จะแย่งให้เดี๋ยวเลื่อนลูกอันเนี้ย
รู้หมดเล
ไหนคะโอเค
ย เก่งค่ะ
มา เอ้าไปแล้วมดอ่ะ
มด โอ้โหไอวา เราแซง
เสือเสือมีไหมคะเสือ
เสือ tiger tiger ไหนกับพ่อชมสิไปทางโค้งเหรอเก่งค่ะ
tiger
มีอะไรอีกมีอะไรกวางกวาง
อันนี้อ่ะ
อ้าวแล้วหนูทำอะไรล่ะทำท่าอะไรหนู
บีบอย เสือเพนกวินเออเพนกวินอยู่ไหนนี่เพนกวินอยู่นี่ทางนี้สิ
กวางอยู่ไหน
เอ้ยใช่สิเอามาให้นะโบค่ะ
ไอเสือ
จะหมดแล้วเร็ว กลัวพี่หยิบ เพนกวินไหนกวางกวางอยู่ไหนกวาง
กวางใช่ไหม Yes
โชว์ให้พ่อดูสิคะ
ใช่กวางกวางอยู่ไหนคะกวาง
กวางอยู่ไหนคะเออเก่งเออนะโบสอน่จำได้ด้วย
เก งโอ้เก่ง
เต่าอยู่ไหนคะเต่า เต่าอยู่ไหนเต่าเต่าอยู่ไหนดูดิหาเสี้ยนยา
Turtle เก่งค่ะ
เต่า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 
เต่าอยู่ไหนเต่า
มดมดใช่
ไหน turtle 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 อยู่ไหนเต่าเต่า
ใช่มด เต่าอยู่ไหนเต่า
ไหนช้างช้าง elephant อยู่ไหน elephant
พ่อดูสิเต่า
โอ
ดูทางนี้ดิพ่อไม่เห็นเลยดูทางนี้อย่างนี้
้ ช้างช้างอยู่ไหนช้าง เอ๊
นี่หาหานี่หา
นี่
ไหนหาอยู่ไหนเต่าอยู่ไหนโชว์ให้พ่อดู
เอ
เขารู้หมดทุกอันเลยนะ
หลาอ่ะสิงโตไหนสิงโต
ใช่
lion ผึ้ง
เก่งจังเลย
เก่งรู้มาแล้ว
เอออันนี้ไม่แน่
lion
อุ้ย ตกใจปะรู้หมดเลยไอว่าหนูเคยลอง
อ้า วไอ้ว่า ไหนผึ้งอยู่ไหนผึ้ง
ไหนพึ่งแล้วรอบนึงเก่งค่ะเอามาให้นะโบ
อ่า เก่งแล้ว
อันไหนอันไหน
ไหนมีอะไรอีกไหนหนูหนูรู้อะไรอีกคะ
แกะ ไหนนกอยู่ไหน bird นก
Bird คะ
แกะอันไหนแกะ sheep
A sheep
แกะแกะ
อ้าว
อ่ะเก็บเก็บค่ะ
ที่รัก เฮ้ยลูกรู้เลือกสัตว์หมดเลยนะเนี่ย
อันไหน
Yes yes it is.
มาให้นะโบค่ะอันไหนฮิปโปโป
How about how about yeah
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอวาเก็บให้เสร็จก่อน อันนี้ตัวอะไรวะดูสิ
คุณชัยโย
กระต่ายอยู่ไหน
บอกว่าอยากมีโอกาสได้
ยังยัง
<laughs> ยังยังไม่ได้ถามเลยลูก
ยังยัง
ไหน
ยังนั่นไปเอาช้างมาให้นะโบสิมาเก็บมาสิช้างอยู่ไหน
เพนกวินเพนกวิน
เพนกวินไหนพ่อ
เพนกวินอยู่ไหนเพนกวินอ้าว
เอาไปเลย
มีคนหยิบไปแล้วหรือเปล่า
อืม
คุณออนวี
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
คุณออนวีส่งมาหนึ่งร้อยดวง
ยังนะ อยู่ไหนนะ เพนกวินอยู่ไหน
เพนกวินอยู่ได้เห็นครอบครัวคุณบินสักครั้งมีโอกาสมาเที่ยวขอนแก่นบ้างนะคะ
กระต่ายอยู่กับอัญญานี่
อยู่ไหนนะ
เดี๋ยวอยู่นี่เหรอคะอ๋อโอเค
โอ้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 กระโปรงเปิดมาแล้วลูก
มด แอนมด อ่ะเร็วเรามีอีกหลายอันนี่ไงอัญญา กบอยู่ไหนกบอัญญาหยิบ
คุณอ๋อส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณครับ
อันนี้อะไรยีราฟ ยีราฟ
จิราฟ โอ้
อีกนะหยิบกบที่อัญญา
กบอบอบ
มด มดมดดูสิมด เอาเย็นกับเชียง
อบอบ เย้
พี่ก็มือพี่ก็ เย้
เอา
โอโอเหรอคะโอมดเหรอทำไมมดเขาเจ็บไอ้เย้
เอาแย่งแย่งแย่ง
ไอ้เย่โอไม่เป็นไรแบ่งกันแบ่งกัน
เออเขาไอแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร มด
อะไรคะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
มดตัวอะไรตัวอะไร
เนี่ย
อัญญาหยิบอัญญาหยิบหมูให้น้ำมนต์ดีกว่าหมูไหม พริกพริกหมู มด โอ โอโอเหรอคะ ไหนหมูอยู่ไหน หมูอยู่ไหน เออนี่หมูอยู่ไหน
เหมียวอ่ะ
เออ
อะอันไหนเหมียวลูก
ไหนหมู
ไหนพริก
อันไหนพริกชิวชิวอะไร
อ่ะพริกอยู่
ตาย
โอเค
กระต่าย
พี่ฟ้ายังไม่มาอยู่ไหนพริก
ไหนหมูอยู่ไหน หมูหมู โอเค อันนี้ตัวอะไร
หมู เย้
เก่ง
อ่ะแจ้งเรื่องเสื้อ
อันนี้อะไรเนี่ย เออกบเห็นไหมไม่ต้องบอก
อ่ะพี่ฟ้าไปนาน
เออยีราฟ
พี่ฟ้าไปแบบ เดือนหนึ่งอ่ะพี่ฟ้า
กบ กบเหรอคะบอกพ่อพ่อนี่คือตัวอะไร ตัวอะไร
ว่าของจะได้ จะได้ไหนนะสิ้นเดือน
สิบสอง
สิ้นเดือนกรกฎาคม
หลังวันที่สิบสอง
กบ
กระเป๋าฟรอกเสื้อหน่อยดีกว่าเสื้อเพราะว่ามีคนถามมาบ่อย
ตอนแรกอะที่แจ้งไปว่า
ฟอกหรือพอก
เดือนกรกฎา เออ แล้วฟัง
อันนี้อะตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร
สองสิงหา
พูดผิด
อืม
เพราะตอนนั้นจำงงเดือนเพราะตอนนั้นที่พูดเนี่ยมันคือ
ตัวอะไร ยักษ์เหรอ
ยีราฟ
โอ้ แล้วเธอให้เราเรียกน้องพีมาทำไม
เขาคิดถึงน้องพี่แล้วหนูจะนอนไปไหนแล้วลูกเดี๋ยวหัวโป๊กอ่ะ
ครับ
นี่ตัวอะไรคะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนหนีบ
หมู
เรานี่
อิสระ
เอาได้ไหม
เฮ้ยมึงไปไปเช็ดขี้มูกให้น้องพี่หน่อยสิ
นี่ไงเราทำให้แล้วเนี่ยโป๊กไหมล่ะ อ่ะขึ้นมา
อ๋อคิดถึงน้องพีมีคนคิดถึงน้องพีอะลูก <laughs> ยืนขี้มูกไหล
แล้วจะนอนทำไมล่ะไม่ให้มันโป๊กล่ะ เฮ้
รอได้ค่ะไม่รีบค่ะขอบคุณนะคะ เอ้า
อ้าว
พี่กระต่ายโยนใส่พื้นพี่กระต่ายอีอีหมดเลยลูกเอาเหยียบอีก
อ้าว
รอได้ค่ะจริงๆเอาคิดว่าคนส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่ก็เข้าใจแต่ว่าคือคนที่ที่ถามมาไม่
เอ้
เอ๋ยภูมิใจไม่ใช่เขาไม่เข้าใจนะเอาว่าเขาอะไม่รู้เพราะว่าเขาอาจจะไปจำอันแรกที่ออยประกาศไป
ถ่ายมาข้างล่างเลยนะ เอาไหม ให้พี่กระต่ายมาข้างล่าง
ไปไง
ถ้ามันมีมันมีมันมีข้อความส่งไปวันที่สิบสองสิงหาส่วนใหญ่คนที่ถามมามันก็
เนี่ย
อ้าวเอาไปซักเลย
ซักเลยนะวันนี้ไม่ได้กอดแล้วนะ
พี่กระต่ายจะประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่
ว่าเข้าใจ
ต้องขอโทษด้วยที่สื่อสารแบบ
ผิดพลาดนิดหน่อย
คลาดเคลื่อนผิดพลาดไปมาก
ได้สิ อุ้ย
เอ้ามาอุ้ยระวังระวังอย่าให้เขาเข้าไปอย่าให้เขาเข้าไป
เนี่ย
อีอ้วนนี่มัน
เอาไหมยาพี่กระต่ายมาข้างล่างได้ไหม ได้ไหมคะ
นี่มันแอบตลกเลยเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยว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 
คุกเข้าไป คุกเข้าไปพื้นนะเราอะ
แต่ก็ไม่อายแล้วเนาะปิดตูด้วยบิน
อุ้ยอะไรอ่ะ
บับโบ บับโบ
ทำแบบเนี้ย
เดี๋ยวพี่กระต่ายก็อยู่กับอัญญาแป๊บเดียว
อะไรอ่ะ
สองหนุ่มดูสิกเพลินใช่ก็คือ
เกาหัวทำไม
คือไอ้ไอ้เครื่องพ่นเนี่ยมันจะช่วยเหมือนแบบ เคลียร์ปอดอะเนาะคือถือว่าเป็นนาทีทอง
เกาสีทองมาก
ช่วงเวลาแห่งความสนุกของเขาคือ
นิดหน่อยแบบ
แต่พ่นยาเหอะ
นา นๆเขาจะเหมือนตอนตื่นมาก่อนว่า
คือหนึ่งไม่ได้ไปโรงเรียนสองคือดูการ์ตูนทั้งวัน คือที่เราต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่าปอดไง ก็เลยเอาก่อน
เอ้เรานี่
เขาเขาเขาจะได้อยู่แต่ในห้องนั้น
ทำดีๆสิเดี๋ยวก็ลื่นจริงๆอะเรา
ดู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 คนนู้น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 
บีบอย
คือตอนกลางวันเนี่ยพี่ชายก็จะอยู่ในห้องนี้ แล้วก็เขาจะนอนกลางวันใช่ไหมนอนกลางวันน้องสาวก็ง่ายๆเหอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าที่ออยพ่นไว้ก่อนเพราะว่า อาร์ เอส วี อ่ะมันเป็นโรคที่มันลงก็จะขึ้นไปนอนชั้นสามพี่ชายเขาก็จะนอนข้างล่างก็ไม่มีปัญหาอะไรพอน้องสาวตื่นปุ๊บ
ไอ้ว่า
ปุ๊บพี่ชายตื่นก็จะพี่ชายมาอยู่ห้องนี้สองสาวเขาก็จะได้วิ่งเล่น ก็จะพยายามแบบไม่ให้เขา
ดูท่าท่ากินนมครับ
อัญญาปะ
เขาเจอกัน
ไปบ้านยา
พยายามสับหลีก
พิกาบู
ทหารราบอ่ะมันคานเก่งมากค่ะแบบทหารราบ
ใช่คานเร็วด้วย เอาว่ะ
เนี่ยแหละ
อัญญาเอาไปถูแบบนี้ไม่ได้เอาขึ้นไปข้างบนแล้วนะน้ำบัวไปให้ปันซัก
อัญญาแบบนี้อยากเห็นหนูคานแบบทหารจังเลยลูก
พักเลย
อีอีนะคะลูก
ไปกินนมกับพี่กระ
สอง
อัญญาไม่เอามันมืดแล้ว จ่ายไป
น้องพีก็ถือว่าอาการไม่เยอะนะ ก็อยู่ใน คือถ้ากองร้อยไหนที่อยากจะให้รู้ว่าท่วงท่าไหนที่ถูกต้องคือต้องให้อัญญาขอบเขตที่เรายังควบคุมได้
มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
มันติดตามผลงานนะขนาดนี้เป็นแบบไปแค่เยี่ยมบ้านแค่ฉันเอาจริงนะคือ อาเจียนนี่ก็ถือว่าน้อยมากจากก่อนๆที่เคยเป็น แต่
อย่าลืมไปดูนะคะคลิป
คานเร็วด้วย
YouTube นะคะ
โอ้โห
เปิดบ้านเธอเหรอ
แต่ก่อนนี่คือแบบเออะเออะโอเออะโออย่างนี้เลย
ภาพเลยแก
แค่ไปทำ
พี่บอกว่าเห็นแต่โต๊ะสุกี้
อะไรนะเรา
เดี๋ยวให้สองสาวเขากินนมก่อนแล้วกันเนาะ เพราะเขาอาจจะแบบ นั่งโปโปได้อะ
ยังไม่ได้เรียกว่าเยี่ยมมากแล้วว่าคนดูอ่ะเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ใน
ไม่ได้ไม่ได้ทัวร์
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สภาพ
เย
เดี๋ย้วคราวหน้าไปเปิดบ้านดีไหม
เออ เปิดบ้านเลยดีกว่า
ไม่ดึงไม่
เข้า
ส่งเลยค่ะส่งได้ เอา
เอ้า
เข้าไปถึงแบบว่าจุด จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องห้องนอนล้วงห้อง
โอ้โอ้
เอาส่งล้างส่งล้างส่งล้างค่ะ
อ่าส่งสิคะส่งเลย
ห้องนอนป้าปุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เขาแบบว่าเออปรับเติมอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวดูสิว่าโอ้หน้าตาแบบนี้ห้องนอนจะ
อ่าอ่านะบอกเอาให้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
สกปรกขนาดไหน
แต่รู้บอกว่ามินิมอลตอนนี้ไปมินิมาร์ทละ
เอ้า
เอา โมโมมินิมอล
อ่าโมโม่เลยเรา
มินิมอลโพท่าโพท่า
เก่ง
เก่ง
โมโม่อะไรคะ อัญญาไปสิ
อันนี้คือเริ่มวัย
เย้
เย้
นี่นี่
วัยเล่นผ้าผ้าม่าน
เออ
จะมีนะเด็กจะเป็นช่วงวัยเล่นผ้าม่าน
มินต้องขยับหน้าหน่อยเดี๋ยวลูกชน
ฮะทำไมคะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จพ่อยังไม่เสร็จหรอกรอเก่งเก่ง
ยัง <laughs>
มันบอกเก่งเก่ง
ช่วยจะช่วยก็ถือ ไปไปคาน คานไปอีกก่อนอัญญา ไปไหนแล้วเราเนี่ย ลงไปที่หยิบอะไร ลองเอาของวางไว้ข้างล่างนี้
อัญญา
ไอ้
โอ้ no อะไรกันแล้วข้างในโอ้ no
อัญญาไปคานเร็ว
อัญญา
อันนี้คานไปดิทุกวันคานคานสิ
มาหนึ่งร้อยดวงโอ้ไอวาทำอะไรอะโลก อัยวา
นอนลงไปสินอนลงไปสิ
ไม่เอาสิต้องทำอย่างนี้มาอย่างนี้อย่างนี้
เออลงเฮ้อเฮ้ออ้วนอ้วน อ้วนเอ้ย
คุณเชนฟางส่งมา
ลงอีกเออเออนั่นแหละ
นอน
อ่ะนอน ไม่ใช่อย่างนี้สิโลก
นอนไม่ใช่จุ๊บใครอันเนี้ยไอวาไอวาจุ๊บใครคะ ยากระต่ายโดนทับแล้วเนี่ยมันเลอะ
ทำตัว
จุ๊บเหรอโอ้จุ๊บจุ๊บกระจก จุ๊บตัวเองเหรอลูก
เป็นผู้หญิงตลก
เรานี้
ไปไอวาไปส่งร้านค่ะ
no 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 มานี่
ไม่ชับ
เฮ้ยไอวามาแล้วไอวามาแล้วไอวา
เลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
อัยวา
ทับแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่เลียไม่เลียโนมาแล้ว
ไปไป
ไอวาไอวาเดี๋ยวเดินดูอัยวานะ
ระวังนะเหยียบน้องนะ
ภาษาอะไร ไม่จำอ่ะ
ไม่จำนะไม่ดูดูดีๆนะไม่เหยียบน้องนะน้องหลบแล้วน้องหลบเร็วเร็วเร็ว
เอาลุกแล้ว
น้องหลบสิ คุยอะไรกันทำอย่างนี้ด้วยนะไม่ได้ไม่ไป อ่ะไปค่ะพี่เดินได้แล้วไปค่ะ
แล้วปิดปะ
หลบนะยา
จุ๊บ
เฮ้ยไม่เอา
อัยวานี่เขาชอบจุ๊บนู่นจุ๊บนี่นะ
เดี๋ยวนี้เขาชอบพูดว่าถอยถอยนะถอยรถอะ จำเลยจำ ลงมา
แหม กระต่ายไหนพูดสินั่น
อะถอยถอย
เย้ตบมือหน่อยตบมือหน่อยค่ะ
หรือว่าจะไม่สบายเพราะว่าเลีย
นั่นน่ะดิ เลียกระจกเลยเมื่อกี้ ไม่เลียหรอกเขาแค่จุ๊บ
อ่าโพซ่าโพซ่าโพซ่า
อัยวาอัยวาเอาหยิบตุ๊กตาขึ้นมาเก็บหวานหวานโอ้โอ้ระวังลูก
แล้วเลียเนี่ยพ่อ
ไม่ไม่ไม่จุบแบบกินด้วย
นี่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 ได้ไหมคะเนี่ย
เอากระต่ายเก็บได้ไหมคะ
เอากระต่ายมาเก็บได้ไหม
หยิบกระต่ายขึ้นมาจากพื้นได้ไหมลูก
เอาให้
ได้ไหมเขาชอบจุ๊บ เป็นคน เป็นคน
คนหวานหวาน
ไหมคะ
ยาให้ยา นี่ไม่ได้เลีย พ่อทำไงรู้ไหมคะ
อัญญา
ตั้งแต่เราให้ยาเออให้ยา
อัญญาหนูไม่เห็นขอบคุณพี่เลยขอบคุณค่าติ
รู้เรื่องเหมือนนะ นี่เลีย
ไอ้เจ้าอัญญา
อัญญา
วันนั้นไอวานี่
ลูก โอเคค่ะ
เอาไปส่งเลย ตั้งแต่ขอบเนี้ย
ไม่
ไล่เลียมา
ไม่น่ารักอย่างนี้ไม่น่ารักเอ๊ะ
อย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ไปส่งเลย
เออ
อ๋อไปส่งอีกอันหนึ่งยังไม่หมดใช่ไหมคะ
มานี่
เหลือหัว
มานั่งหาพ่อนี่
เอาอะไรคะหนูเอาอะไรบอก
มานี่มาเลียแก้มพ่อมามาเลียมาเลียแก้มพ่อไหนคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องกระต่าย ทำไมอ่ะเวียนหัว
อัญญานี้
อันนี้ไม่ให้พ่อมาให้พ่อมา
ของใครคืออะไร
มา เลียเลียแก้มพ่อนี่มา มา
โอ้โห
โอ้ อะไรลุกขึ้นมาเร็ว
ถูมันถอยหลัง
ลูกสาวทำไมเป็นอ่ะ ครับ
เอาไม่ใช่ กระต่ายกันอะไรนะ
กระต่าย
เป็นไงพี่เนี่ย
อุ๊ยโอ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ย
อีใหม่มันไปซื้อของแล้วมันได้ของ
อ๋อเป็นไรเป็นไรเป็นไร
จู่ๆเลย ขอโทษ
ทำร้ายร่างกาย
ฟาดหน้า
คานมาเอากระต่ายแล้ว
เฮ้ย
ไหนกระต่ายอยู่ไหน
อัญญาคานไปเอากระต่ายเร็ว
ไงพิธี
กองอะไรของเขา
ได้ไงได้ไงไปแล้ว
วาวา ไปไปหยิบมาให้พ่อ
เอานิ้วบังอะเธอ
อ้าวหนูขอโทษ I'm sorry ทุกคน
พี่อีกแล้ว
ไปหยิบมาให้พ่อเลยหนูเขวี้ยงของไม่ได้นะลูก
เอาใหม่ดิเอาใหม่ เอาใหม่ก่อน
ไหนพูดซิ no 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 เขวี้ยงของได้ไหม no no
อ่ะ เอานี้ เอาลากไป
วาวา
ทำไมโยนกระต่ายนะลูก
กลับไป ลากไปสิ
จะวิ่งแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะไปไป
เขวี้ยงของไม่ได้นะคะ no no นะ no no
ไปเลย
หนึ่งสองสาม
อ้าวขายไปลุยเร็ว
ลุย
อัญญา
ไอ
อ๋อยไว้เฮ้ยอ๋อย
สู้สู้แล้ว
ขาลากเออเออ
นี่มีต่อให้ด้วย ไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ
ทำไมเครื่องร้อนจังเลยวันนี้
ไอ้ขี่แล้วอันนั้นอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ยแหละแล้วอันเนี้ย
ลูกเรียกแล้วอ๋อย มันมีชื่ออะไรลูก
เนี่ยคิดว่าน้องน้องให้ให้ให้ขี่ นี่ก็ขึ้นไปขี่
อ๋อเป็นไรคะ อ่ะพาลูกขึ้นไหม ไปนอนได้ละ
สนุกไหมอ่ะนี่คานมาเอานี่คานมา
ทำอะไรพี่ปุ๊กทำอะไร
เออ ไหว
คานมา
ไม่เอา
เออ เย้ โอ้
หลานได้ข่าวตั้งแต่ไม่ได้ทานเลยนะ
เหมือนไม่ได้ค่ะ
น้อยอ่ะ
ทานคือ
ไม่เป็นไรมั้งลูกขึ้นไปอาบน้ำกันดีกว่าพ่อว่า เนาะ
เอามาสิ
อืม สอบ
กระต่ายไงคะ
กระต่ายอีอียัง
เอาไปซักเลย
ต้องเจ็บหัวเจ็บหัวมาเป่าให้ ต้องไปซักแล้วล่ะ
เอาไปซักนะ
ถูพื้นซะขนาดนี้
กระเป๋าตังค์
เหนื่อย
พ่อ
เดี๋ยวเขารู้บอกว่าไม่ฟัง
ไปไหน
สอบถามค่ะเพิ่งมาทำไมทีพีแยกอยู่อีกห้องเขาป่วยครับก็ไม่อยากให้ติดน้อง
ไหนคะ
อัญญามากินหน่อยแล้ว
กินอะไร
ฟิน
ปีกาบู
เมื่อคืนฝันดีมากฝันว่าพ่อพ่อพาน้องพีมาหาที่บ้าน พาเข้าไปดูพีพี พีพีขึ้นบนกันโอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราไลฟ์กันประมาณนี้แล้วกันนะคะ ให้ขึ้นบนกันยังอยากขึ้นยังคะ
อาจจะวิ่งหาพี่นุ้ยเพราะว่าเจอพี่นุ้ยบ่อยกว่า
เออสิ โอเค
เอา ขอหน่อย
bye bye พ่อพ่อหน่อยได้ไหมคะ ให้ไอวา bye bye โอ้ไม่เอาไม่โอ้
มาเย้
ไม่เอาไม่ bye ได้ไหมคะ
มาบอกแล้วอ่ะคือต้องปิดต้องปิดตรงนี้ด้วย ปิดประตูนะ
ไม่เข้าครับไม่เข้าไปไปนู่นไปนู่นไปลูกไป ให้ไอวาเป็นคน bye bye ทุกคนไอวา bye bye ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ นะครับโว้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 ไป bye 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 bye
แล้วมาทางเนี้ยเอาใต้ตู้เย็น
เอา ดู ดูดูอัญญา
อ่าโอเค
อัญญา
อืม
ไม่มีหรอก
ให้ bye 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 bye
นอนก็จะนอน
บ๊ายบายก่อนเร็วจะขึ้นข้างบนแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เบาๆลูก
อัญญาเอากระต่ายพิกาบูเลยอัญญาพิกาบูก่อนลูกพิกาบูบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน เออเออบ๊ายบาย
หาไหน bye bye หน่อยอ่ะ bye bye
พิกาบูแบบน้ำบัวทำไงเมื่อกี้น้ำบัวทำไง
อ่ะโอเค bye bye ครับทุกคนเราไปพักผ่อนก่อน
ไหนทำยังไงดูสิไหนทำตามสิ พิกาบู เออเนี่ย
เนี่ยไอละ
อุ้ย พิกาบู อุ้ย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
พิธีนำทีม ฮะ อ่ะพอ
ดูท่า
เอากระต่ายไป
ใช่ทำเหมือนหนูเมื่อกี้ ไหนทำแบบโลทำไง
ฟ้าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่
อัญญาบ๊ายบายนะคะ
ดูคลิปสองทุ่มเลยนะครับวันนี้เด็กๆเต้นกันน่ารักมากเมื่อไหร่นะ มีคนมีคนบอกว่าให้ถ่าย react ตอนอัยวาเจอพี่ฟ้า bye bye ครับ
จุ๊บด้วยบ๊ายบายจุ๊บ
อ่ะตอนกลับมา
อาจจะลืมก็ได้นะ
อ่ะอัญญาส่งจุ๊บด้วย I love you.